สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับพบกับสาระดีๆในการดูแลส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูสุขภาพสำหรับประชาชนทั่วประเทศต่างประเทศก็ได้ด้วยนะครับถ้าสามารถชมได้ในสื่อออนไลน์มีโดยทั่วไปนะครับจากเรานี่แหละ คุณผู้ชมเคยมีอาการนอนไม่หลับในช่วงที่ถึงเวลานอนบ้างไหมครับ ทราบไหมครับว่าการนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุเช่น มีเรื่องราวที่กระทบจิตใจในวันนั้นๆ หรืออาจจะเป็นอาการเริ่มแรกของโรคซึมเศร้า วิตกกังวล แม้แต่การดื่มเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นชากาแฟน้ำอัดลมก็มีส่วนทำให้เรานอนไม่หลับได้เช่นเดียวกันครับวันนี้เรามีวิธีดีๆในการช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายๆครับ เป็นประเด็นเลยนะครับ1ครับ ตื่นและนอนให้เป็นเวลา ปรับการนอนให้เป็นปกติในทุกๆวัน 2 คือลองออกกำลังกายดูนะครับถ้าใครไม่เคยออกนะครับในช่วงเย็นๆอย่างน้อยสัก30นาทีหรือ 4-6 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับอย่าไปออกตอนก่อนนอนจริงๆนะครับไปออกชั่วโมงหนึ่งก่อนนอนไม่หลับแน่นอน 3 ครับเลี่ยงกินอาหารมื้อหนักๆอาหารที่มีรสจัดเช่นรสเผ็ดหรือหวานมากๆและก็งดกินอาหาร อย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ 4 ครับอาบน้ำอุ่นๆหรือดื่มนมอุ่นๆผ่อนคลายร่างกายอาจจะใช้วิธีการในการทำสมาธิก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะพุทโธ จะสัมมาอรหังหรืออานาปานสติก็ได้ 5 ครับไม่บังคับให้ตัวเองต้องนอนหลับเพราะจะเกิดความกังวล นะครับเกิดความวิตกในการนอน หากพยายามนอนแล้วแต่ไม่หลับใน 20 นาที ลองลุกไปทำกิจกรรมที่สบายใจแล้วกลับมานอนใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับ ประการที่ 6 ครับ หากนอนไม่หลับติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ย ปรึกษาแพทย์ เพื่อหาทางแก้ไขต่อไปนะครับอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นก็ได้ให้สงสัยไว้ก่อน คุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าการนอนหลับที่ดีมีคุณภาพเนี่ยคือการหลับเต็มอิ่มหลับลึกตื่นมาแล้วสดชื่นแจ่มใสไม่ใช่การนอนที่ใช้เวลานานนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวเลย นะครับพบกับสาระดีๆในวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ทาง NBT ช่อง 11 ครับสำหรับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ